นี่นะครับผมเพชรผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเติมมาแค่นี้นะ ได้โอ้โห ได้ของอยู่นะ ได้ของเยอะอยู่นะครับอ่ะ เราจะมาเติมเอ้ยเราจะมา สุ่มกันนะครับ สุ่มตู้ไหนดีอะตู้ไหนมันออกง่ายวะ เหมือนจะไม่มี <laughs> ผมสุ่มตู้ท่าเหมือนเดิมแล้วกันเนาะเพราะว่า รู้สึกว่ามันออกดีอะ หอ เนี่ยคือผมมีซ้ำใช่ไหมล่ะแล้วมันก็แบบออกมาซ้ำไง สุ่มต่อเลยเว้ย นิดเดียว นี่มาแล้วเว้ยได้แล้วเว้ยคุณดู นี่มันแลกอันนี้ได้ด้วยเหรออยากได้อยู่ แต่ไม่เอา เรียกได้ทั้งตู้อะ นี่นะครับ เราจะมา สุ่มอันนี้กัน ฮู้ เอาเลย แคปก่อนนะ นี่เปิดได้ไหมเปิดเลยดิ ขอลองใส่แค่หัวได้ไหม มันเฟี้ยวเงาะเนี่ย นะครับผ้าปิดปากไฮโลไฮไลท์นะครับ โอ้ my god โอเคครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอส่งหัวใจทุกคนด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย